นี่เป็นตัวตัวนี้เป็นตัวผ่อนพัดลมครับ
ค่ะช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันที่ แปด ธันวา
อ่ะพอมาเบิ่งทางพี่ก็ได้พ่อเดี๋ยว
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้าวันนี้เรามาส่งเครื่องข้าวกล้องกันนะคะที่บ้านกุดสะเทียน
สมมุติเนาะครับ สมมุติว่าเม็ดเขามันมาทางพี่หลาย เม็ดเขามันมาทางพี่หลายให้ให้พ่อสูดลม
สุดลงโอ้ทุก
สูดสูดลมเรื่อยๆครับจนจนเม็ดเขามันตีแบบว่าไปหน่อยที่สุด
อำเภอศรีบุญเรืองหนองบัวลำภูค่ะ
ครับครับครับ
อ่ะบัดนี้ถ้าเกิดว่ามันบ่สะอาดให้พ่อเลื่อนขึ้น
เครื่องข้าวกล้องนี้นะคะ
เอาเลยสิ
เนาะ
เดี๋ยวช่างจะแนะนำ
เดี๋ยวผมเอาไว้จะครึ่งนึง
ให้ทำความเข้าใจกับระบบใช้งานนะคะ เพื่อต่อไปนะคะ ลูกค้าจะได้
ผมจะให้พ่อเปิดไฟเลย
ปรับ
ถ้ากี่มันมันได้ยิงน็อตเข้าไปเอา
เพราะว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์นะคะ อาจจะเม็ดข้าวไม่เท่ากัน ต้องมีการได้ปรับ
เรื่องนี้ถ้าเฮาเข้าใจตั้งแต่มื้อแรกอะก็เงียบโดนครับ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเฮาเฮาบ่เข้าใจระบบมันตั้งแต่มื้อแรก <laughs> เฮ็ดยากครับเนี่ย
อืม
ตรงนี้
ตัวร่อนบนของเครื่องสี
โอ้ยมันก็มีแต่จานถ้วยมันจั่งซี้ซื่อเนาะ
ค่ะเครื่องนี้นะคะ ติดร่อนบนนะคะ จากเครื่องเก่า เราจะได้ไม่ต้องขยับลิ้นปล่อยข้าวบ่อยๆ
ตรงนี้นะครับ
มันน้อยคักเนาะ
ตรงนี้นี่พ่อเวลามันทำงานนี่เนาะครับพ่อพ่อค้ำเบิ่งมันเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันร้อนแสดงว่าอ่าบักนี่เนี่ยเขาไปหะกับลูกยาง ให้ให้พ่อเคาะหาแนวเอา สมมติว่าบักนี่เขาไปเลือกโพดพ่อก็ให้มันห่างออกมา
โอ้หาแหวนแหวนห้องไหนก็ได้ได้บ่
อ่าบ่บ่บ่น่าจะห้องครับแค่เคาะตรงนี้
โอ้โห
ครับบ่ให้มันเข้าไปเลือกจนเกิน
คันห้องมันก็ดีเข้าว่าเนาะ
หรือตรงนี้ครับพ่อเห็นบ่ครับน็อต
มันยึดเลย
ปึ๊บอ่าน็อตปึ๊บแล้วพ่อก็เคาะเคาะเคาะเข้าไปยังหน่อย
โอ้เนี่ย
อ่าครับ
ยึดข้อบ่เลยกับนั่นนะ
ครับขอแต่ใหญ่มันมาหากับตัวนี้ครับพ่อ
ครับครับ
เฮาเฮาเฮาเช็คได้จังไดก็คือเฮาค้ำเบิ่งตอนมันตี ครับค้ำเบิ่งตรงนี้แหละครับค้ำเบิ่งกันมันฮ้อน
แสดงมันห้ากัน
อ่าเนี่ยบัดนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เวลาเฮาเฮาตั้งนี่เนาะเฮาสิได้คลายน็อตเบอร์สิบเก้าอยู่ด้านหลังนี่ครับ เห็นบ่พ่อตรงนี้นะครับ
สิบเก้า
อ่ะบัดนี้บักบักนี่เวลาขยับออกนี่พ่อหมุนไปทางหน้านี่พ่อเอาเบิ่งตรงนี้ก็ได้ครับ
โอ้ย
เวลาขยับออกพ่อหมุนไปทางหน้าเห็นบ่ครับ
อืมหมุนขวา
อ่ะถ้าเกิดว่าเฮาสับสวิตช์เรามันบ่หมุนเฮาเฝ้าดับเลย แสดงว่ามันมีเม็ดเข่าค่าอยู่นี่
ครับ
ครับ ให้พ่อให้พ่อหมุนอ้ามันออกอ้ามันออก
ไม่เขาหนอก
อ่าให้เม็ดเข่ามันออกก่อนแล้วพ่อจังค่อยเลื่อนนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นผม ว่าเป็นผมนี่ผมผมจะเร่งแนวแบบนี้เนาะให้มันให้มันใกล้ที่สุดพ่อ
ใกล้กันนะ
ให้มันใกล้ที่สุดก็คือเฮาเร่งจากเหลี่ยมในนี่เห็นบ่พ่อมันมันมันสิเป็น เป็นปองน้อยๆอยู่ด้านหลังเนี่ย
โอ้นั่นนะ
อ่าผมสิให้มันเห็นหน่อยที่สุดหน่อยที่สุดนะครับ แต่ว่ากับแล้วแต่เม็ดเข่าเฮานะพ่อคันเม็ดใหญ่เฮาก็ ถ้าเกิดว่าเราปรับชิดโพดแม่นบ่ครับ เขาสิแล่นไกลเลยมันมันมันสิบ่ขัด
บ่ลงละ
คันคันเฮาเหลียวเห็นบ่ชัดเฮากะ เดี๋ยวเอานี่ปัดออกเดี๋ยว เสียบปลั๊กไว้ก่อน
ยาก
เนี่ยครับ ให้มีช่องน้อยที่สุดอะพ่อ น้อยที่สุดแต่ว่าเราต้องเห็นเข้าไปฮอดแนวด้านหลังนะครับเอาพ่อเล็งเบิ่ง
เนาะ
เห็นไหมครับ
เห็นหน่อยเลย
อ่ะนั่นแหละน้อยหนึงปึ๊บบัดนี้พอล็อกเลย
โลกบ่สิก็
อ่ะล็อกเบอร์ที่เก้าปึ๊บ ถ้าเกิดว่าเฮาชินแล้วเฮาเฮาสิบ่ได้เร่งแบบผม ครับเฮาชินแล้วเฮาฟังเสียงออกกะออกครับพ่อ
พวกนี้เป็นยางดีนะ
แม่นครับเป็นลูกยางครับ
เป็นยาง
โดนบ่ได้เปลี่ยนในลูกยาง
โอ้โดนแม่ โดนครับครับ
เปลี่ยนกับทั่วหาสร้างก็
เปลี่ยนทุกอย่างพ่อนี่ครับน็อตตัวเดียว น็อตตัว
เบอร์สิบห้า
ไส้ออกแล้วก็ดึงออกมามันก็เป็นริมเข้าไปให้เก่า
เครื่องสีข้าว
เป็นโมเล
ข้าวกล้อง เครื่องอะไรเนี่ย
แต่ว่าคันคือยังผมชินแล้วเนี่ยผมจะฟังเสียงเอาถ้าเกิดว่าเขาตั้งใกล้โพดนี่ครับมันสิดังป๊ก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 เลยมันสิเคาะ
ขอให้
อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันดังสั้นแสดงว่าเม็ดเขาเขาใหญ่เขาใหญ่เขากะ ขยายช่องมันอีกหน่อยหนึง
บ่ให้มันหะลูกยางมันบ่
อ่ามันเป็นระบบสปริงแม่ถ้าเกิด
ไปช่วยจะช่วยจะเข้ามา
ถ้าเกิดว่าเขา
ช่วยมาให้ก็เข้า
ถ้าเกิดว่า มันชิดกันโพดเนาะครับ มันก็สิเด้งแห้งเด้งแห้งนี่คือเนี่ยลูกยางขยับเข้าหากันนั่นเดียวพอมันเลยดังแห้ง
อืม
ถ้าดังแห้งแสดงว่าอ๋อเขาตั้งชิดไป ครับเขาเอาห่างก่อนออก
ใช่หรอ
ออกนิดนึง
อันนี้จะคล้ายเขาหันหัวเนาะ
เนี่ย ได้มองได้ได้เราพ่อกับล็อกตัวนี้
โลกสุกก็
แต่ว่าส่วนมากผมไม่ได้ใช้ประแจครับ ผมไข่ออกได้มอง ผมก็ค่อยๆเลื่อนบักนี้ล็อก มองมองเข่งสายพานอยู่มองนี่ครับพ่อ นี่ครับน็อตบักน็อตบักนี่ยันขึ้นยันบักมูเลตัวนี้ขึ้น พอต้องไข่ตัวนี้น้ำ
ตัวนี้เคียง
ไข่ตัวนี้น้ำปึ๊บแล้วก็
ได้ตีเราก็ล็อกนี่
เอาน็อตบักนี่ยัน
อืมยัดยัด
พวกเนี่ยมันดูดขึ้นไปเพื่อมันสิย้อนกลับขึ้นมาหู้นี่
รอบแรกก็เป็นที่บอก
ครับแม่น
รอบแรก
แม่น อยู่ที่เขาตั้งมันมันมันสิยากแต่ช่วงแรกครับก็คือลูกยางมันฝืดอยู่ ลูกลูกยางมันฝืดคือมันสิสียากอยู่ครับตอนนี้เวลาพอสีไปจักสี่ห้าสอบลูกยางมันลื่น อันนั้นสิสีง่ายสิแล่นเล็บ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  บางนี่เป็นมองเป็นมองเลื่อนไฟแล้วพ่อคือบางทีมันสิโยงสีเนาะครับอันเฮาอันเฮาปล่อยซาปุ๊บ มันมันก็สิบ่ลงมันบ่เฮาก็ค่ายกว่าบางนี่มันช่วยเขาบางนี่มันจะสิแล่นแกนมาบางนี่ก็บางนี่สอดคล้องกันกว่า เลื่อนลงเร็วลงเร็วพอดี เนี่ยบางทีมันสิขยับเนี่ยครับเวลาเขาหมุนลองอ่ะ
เนี่ย ไอ้ตายเร็วนะ
แม่นครับอยากอยากให้มันดูดแห้งเขาออก แต่ว่าเม็ดเขา เม็ดขอแค่เม็ดเขาก็ออกมาหลายครับ
นี่บอก
แค่ของเท้า
ต่อมา
แล้วก็
ฮะ บอก
ของนี่ก็ ได้ ได้ ให้หลอกดีเนาะ
อะไรครับเนี่ย
ให้หลอกดี
มันอยู่อยู่กับเฮาเลยครับมันอยู่กับเฮาปรับแรกๆมันมันมันว่าท่านได้อันนั้นดอกแม่เพราะว่าลูกยางมันมันมันเหนื่อย แล้วก็สีจักสองกระสอบแล้วก็จะรู้เรื่อง แต่บางแกมันทางลงก็เสมอ
เขาโกหกอะเขาเก้ามันรู้มันแทรกขึ้นบ่
รถเกี่ยวนะ
อืม
รถเกี่ยว
จ้ะ
ธรรมดาที่ไปทางเอาเขาไม่ได้น่ะ มันไอ้พวกเขามันรถรถเกี่ยวมันอะมันก็คือน้ำกัน เขาออก
ก็เลยเป็นผสมกันบ่พ่อ
เขาออกไม่ไหวเลยเออ เกี่ยวสิ่งลม แต่ว่าจะสู้มีอะไรเฮ็ดสิเฮ็ดของหาของของหาเลย
อ๋อ จ้ะ
เนี่ยเขาสูด้วยน่ะ จริงๆแม่ให้เขาเข้าเนี่ย มันเขาเขาหกก็แทรกอะไร เขาออกอะไรก็ไม่เกี่ยวใส่กันเลย
ถ้าเกิดว่าเฮาตั้งตั้งได้แล้วเนาะพ่อลูกยางมันบ่เหนืดเนี่ย พ่อสิสีจักรอบมัน มันมันมันก็สิบ่ขาวเลย เพราะมันมันสิยากจะสอบสองสอบแรกนี่ครับ ลูกยางมันเหนืด แต่ว่าระบบ
เขาตัวอื่นเนาะ
ระบบลมน่ะผมแต่งให้แล้วอยู่กับพ่อบัดนี้ครับ พ่ออยากได้อยากได้สะอาดไว้พ่อก็เปิดสูง ถ้าว่าเปิดสูงปุ๊บ ถ้ามีเม็ดเขาออกไปพ่อก็ไปเลย เนี่ย พอดีลูกยางมันมันเศร้าหนืดเนี่ยมันมันมันตั้งแต่จะเริ่มมันตั้งแต่จะเริ่มลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวสีมึง
มันบ่ค่อยสะอาด
เอาอันนี้ก่อนก็ได้
เอาเอา เอา
มันบ่ค่อยสะอาด
ไงวะครับ ลูกยางเขาเริ่มลงตัวปุ๊บเนี่ย
ดูเลยว่า
มันมันจะเริ่มฟังเสียงง่ายขึ้นฟังเสียงง่ายขึ้
อยากเบิ่งแม่เฮ็ด แม่เฮ็ด
เนี่ยครับหน่อยเดียวว่าเป็นหยังเนี่ยหน่อยเดียว
อ๋อ แค่แบบ
ขอแต่มัน ขอแต่มันสะอาดอะครับ สิ่งที่มันอันที่มันไปน่ะมันหน่อยเดียว ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีตัวพันคือผมเฮ็ดให้นั่นไปหมดครับเนี่ยบ่เหลือยังเขาอ่ะเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะครับมันหย่อนลงมาหูเก่าเนี่ยหูที่เสริมไปเนี่ย มันมันดูดขึ้นไปเห็นป่ะครับอันบ่มีหูทั้งใจเสริมมาเนี่ย อันอันนี้มันก็ไดิไปพูนคือกันครับไปพัดลมเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้มันเป็นข้าวผสมของเขา
ไม่ไม่ใช่มันมันเป็นข้าวข้าวเหนียวลืมผัว
เกลือเหรอ อ๋อมันจะตั้งเป็นอย่างนี้
อ่ะ
ว่ามันเป็นของที่ของเราแบบ
มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้แหละ แต่ แต่ว่าทุกอย่างมันเหนื่อย ยังยากช่วงแรกครับ
เดี๋ยวที่ลบลง
โอ้ยเห็นแล้วบัด
เห็นแต่ผมหลายครับ
มันแรงค่ะ
ไปแล้ว ผมมีอย่างก็แอบ
โอ้ยถ้าเกิดว่าถ้าเป็นข้าวเจ้าข้าวกล้องซุ่มนี้เนาะครับแห้งกรอบแห้งดี มันกระท้อนเร็ว บอกว่าแห้งแห้งตากกรอบแห้งดีเพราะว่าจังไหนมันก็บ่หันอยู่แล้วว่าเฮามันเป็นลูกยาง
ไม่พอ
ถ้าถ้าเกิดเราบ่กรอบมันมันนั่นกระท้อน
แยกยากเรียนที่เขาว่าจะบอกว่าแหก
คือผมไปไปสอนอยู่ในที่ที่แรกส่งไปลูกน้องไปสอนกับเจ้าอยู่โคราช ตีบ่ได้เลยผมไปกับตีห้ารอบแล้วครับก็จะก็จะตากมันซุ่ม
ว่าแหก ว่าแหก เขาแล้วก็ต้องตาก
อย่างมาเฮาเรียนเนี่ยเขาฟังเสียงเขาป่ะคันมันดังติ๊ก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 แสดงว่ามันมาหาลูกอย่าง พอจะให้มันคิดนะครับ พอดีเขาปิดปุ๊บเขาเขาเคลียร์ลงเลย เขาก็เอามันดูดใหม่
อันนี้เป็นห้ำมันนี่บอก
เป็นแกบค่ะแม่ เป็นแกบแมนจ้ะ
แอบ
ถ้าพวกค่อยได้แบบเนี้ยนะครับ ดีตัว ดีเลย ถ้าเกิดว่าเนี่ย หัวไอ้มันตกลงปกแป๊กปกแป๊กนี่เจอละเจอละใหม่ๆนะครับ อันมันค้างอยู่เนี่ยมันมันมันติดแง่มันเนี่ยลูกวิ่งเข้าเขา มันมันเล่นอย่างสะอาดเนี่ย
อันนี้มันสิลบก็ดีเนี่ยแหละ
ถ้าถ้าเป็นเน็ตประจำมันไม่แน่นอนบอก ถ้าแบบมีห้างแล้วเนี่ยครับเนี่ย ถ้าเรียนลงเสีย ถ้าว่าไม่เสียงปกปกนี่ว่า รอบดีๆโอเค อันเขาตั้งได้เหรอ
เป็นข้าวเหนียวข้าวลืมผัวนะ แต่ว่าจะสีใส่กับรถเกี่ยว มันก็เลยจะปนข้าวขาวมาหน่อยค่ะ
เอามาอีกหรือเปล่า เอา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 
เอา
ตากอีกเนี่ย ตากอีก เอากรอบกว่านี้ครับ
เอา เอา
เอากรอบกว่านี้สีง่ายกว่านี้
เอาตากไว้
ตากอีกตากตากกว่านี้สีง่ายกว่านี้ครับ
ตากไม่ออกตากไม่ออก
เนี่ยลูกยางมันเริ่มเริ่มเริ่มลื่นไปแล้วนะครับเขาคันเขาตั้งได้มันเป็นแบบนี้ได้รอบแรกว่ะ
ตากไป
เอาผมเห็นของเจ้าสารคามน่ะ เขาเจ้าตากก่อนแล้วมันมันสีรอบเดียวกับแพ้ได้
เอาสารพัดเดี๋ยว
เขายังเนี่ยเกิดเขาเจ้าเขาเกี่ยวงูสีแดง เขาเขาเลือกหัวกับนี่ มันก็หูเนี่ยแม่นครับ
ตามเขาแล้วกับเขาสีเขียวๆแม่พ่อเขาอีหยังบ่รู้
เพราะเจ้าเป็นกลุ่มเกษตร เนี่ยถ้าถ้าแม่นมันได้นี่รอบรอบแรกมันจะเป็นแบบนี้นะพ่อ ถ้าแม่นระบบล่มเขาปล่อยได้เนาะ
เอาไม่อะไม่ตากไม่
อันนี้ยากระท้อยากครับ
ยังไม่รู้ว่าตากไม่พอพูดเลยเนี่ย
อันนี้พอดีแล้วพ่อ อันนี้พอดีแล้ว
ตากที่เลยเนี่ยไม่ตากไม่เหรอ
แล้วว่าบางนี้ทั้งเม็ดใหญ่ทั้งทั้งทั้งเม็ด แต่อันนี้เม็ดสวยมากเม็ดใหญ่
อ๋อพ่อแม่ไม่ออกไปบอก
อะไรก็
พ่อแม่แข่งออกไปบอกก็ออกตัว
ออกไปแล้วครับไปครับแก็บแล้ว
หัวเอาไปเยอะ
ถ้ามันบ่ถ้ามันบ่แห้งมันมันมันจะกระเพาะยาก
เอาไป
ถ้าบ่แห้งเนี่ยกระเพาะยาก เพราะว่าเปียกมันกรอบมันก็บ่มีปัญหาคันคันแม่นเฮาเอามาคันแม่นเอากรอบเฮาเอามาตีบางนี้มุนเด้
แน่นอน
เพราะว่ามันเป็นเบียดกระเทาะเนาะมันเป็นเบียดระบบมันบ่คือกันจ้ะอันนั้นเป็นรถเกี่ยว
อันนี้กัน ย้ำกัน เตาเทียละรอบนี่หก ทำไฟออก เอามูลออกเทียละเป็นกิโลเลย เนี่ย แล้วก็ตากไม่เนี่ย
เบิ่งด้านพัดลมผมผมเปิดหลายเราก็ยังดูดเปียกแปะบ่ไปอยู่เลยครับตาก
มันมันเปียก
เปียกหนัก เราเปิดอันนี้แห้งแห้งหลายวันนี้เอาอันเปิดเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวผสมนะคะ เพราะว่ารถเกี่ยว ไปเกี่ยว รวมอาจจะรวมกันนะคะ ก็เลยมีเม็ดขาวผสมมา
ถ้าเกิดว่าพ่อปล่อยเขาให้มันลงหม่องนี้มันมาเบียดหม่องนี้หลายๆบัดนี้เวลามันสึกหรอมันสิมาเฮ็ดให้มันเป็นห้องไหมพ่อ เฮาทางที่ดีมันเป็นแบบคล้ายๆอย่างผมน่ะมันแล่นอยู่เพราะปัญญา เพราะว่ามันสิบ่ได้มาแหง
อันมันไม่อยากให้หนามันมันจะเป็นร่องเป็นร่องนี้เลยเอาเวลามันต่อ
มันมันมันลงลอง
อย่างครับ เพราะว่าเป็นเกียงที่แบบว่าใจฮ้อนก็ได้พ่อ อันอันพ่อแม่บางทีนี่แห้งยากเลยแต่ แห้งสียากกันว่ามีตัวฮอน ถ้าว่ามีตัวฮอนเนี่ยได้ตองก็พวกมันนี่แหละครับตองตองตอง อันนี้ที่ยังยาวตองมันล่องแห้งเลยบัดนี้ล่องแห้งมันหนัก